บนโซเชียลมีการแชร์เตือนใช้ยาดมผิดอันตรายต่อระบบประสาททำให้เกิดปอดอักเสบและส่งผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายได้ให้ใช้เฉพาะตอนเป็นหวัดคัดจมูกและเวียนศีรษะเท่านั้น หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์แผนไทยที่เขาแชร์เตือนว่าการใช้ยาดมผิดติดยาดมเป็นอันตรายต่อระบบประสาทและปอดรวมถึงอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้อย่าใช้เป็นประจำจนติดให้ใช้แค่เฉพาะตอนเป็นหวัดคัดจมูกวิงเวียนศีรษะเท่านั้นเรื่องนี้จริงไหมครับ
นี่คือกริยาที่ใช้กันถูกไหมเพราะคนเดี๋ยวนี้ติดยาดมคิดอะไรไม่ออกเอายาดมยัดจมูกอย่างเงี้ยบางคนคาไว้อย่างนี้เลยเนี่ยมือก็ทำนู่นทำนี่แล้วจริงๆเวลาเราใช้ยาดมอ่ะมีใช้สองแบบใช้โดยไม่ต้องมีอาการอะไรก็ได้กับใช้เมื่อเกิดอาการหน้ามืดตาลายวิงเวียนถามว่าแล้วคนเราใช้ยาดมกันตอนไหนไม่มีอาการอะไรเลยใช้ไหม ใช้มันควรใช้เมื่อเกิดอาการถูกป่ะแล้วในการทำยาดมเนี่ยมีทั้งเมนทอลมีทั้งการบูรในการแพทย์แผนไทยเนี่ยอะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นละใช้ยาดมดีไหมดีจริงดิเขาใช้กันมาแต่โบราณแต่เขาใช้เมื่อมีอาการถามว่าข้อมูลเรื่องนี้จริงไหมจริงครับถ้าคุณติดยาดมต้องละนิสัยติดยาดมครับให้ใช้ยาดมเมื่อมีอาการเท่านั้นไม่มีอาการอย่าใช้ครับ
อาจารย์อธิบายให้เข้าใจถึงสรรพคุณของยาดม
หน้ามือตาลายวิงเวียนอ่ะเวลาเราใช้ยาดมเนี่ยมันก็แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่มีคลื่นไส้ผะอืดผะอมตอนคลื่นไส้ผะอืดผะอมดมยาดมหายไหมไม่หายแต่ถ้าเผื่อหน้ามือตาลายวิงเวียนเนี่ยพอได้ไหมพอได้สำคัญที่สุดแรงโอสถสารของยาดมมันไม่เพียงพอต่อการที่จะรักษาอาการให้หายสนิทได้แค่บรรเทา
แล้วยาดมยาลมและยาหอมสรรพคุณต่างกันยังไงครับ
ยาดมไม่ใช่ยาดมยาดมก็คือยาดมยาลมก็คือยาลมยาหอมก็คือยาหอมเหมือนที่เขาพูดอ่ะยาหอมยาลมยาดมยาอมยาหม่องยาดมดมปื๊ดแรกเลยเย็นให้ความรู้สึกว่าชื่นใจแต่ถ้าเผื่อหน้ามือตาลายวิงเวียนเนี่ยพอได้ยาลมมีรสอันร้อนสำหรับอาการคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมท้องอืดท้องเฟ้อแน่นเนี่ยยาลมยาหอมมีรสอันสุขุมใช้สำหรับอาการหน้ามืดตาลายวิงเวียนใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนใช้ให้ถูกถ้าจะบรรเทาอาการหน้ามืดตาลายวิงเวียนทั้งดมและทั้งกินไม่ใช่แค่ดมดมยังไงก็ไม่หายครับ
ที่แชร์กันเขายังบอกว่าไม่ควรดมยาดมบ่อยๆและไม่ควรยัดยาดมค้างไว้ในจมูกเพราะยาดมมีส่วนประกอบของเมนทอลและการบูรมีผลต่อสมองและทำให้เสพติดใช้นานๆอันตรายต่อปอด
ยาดมเนี่ยดมปื๊ดแรกเลยเย็นได้กลิ่นเมนทอนการบูรพิมเสนอะไรเนี่ยนำมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เข้าไปมันก็คือพิมเสนเมนทอนการบูรถูกปะให้ความรู้สึกว่าชื่นใจคนมันถึงติดยาดมไงแต่ ถ้าดมบ่อยๆสารต่างๆที่อยู่ในพิมเสนเมนทอลการบูรส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจทั้งนั้นนะเพราะคุณดมเข้าไปนี่มันก็เข้าไปในระบบทางเดินหายใจของคุณถ้ามันมากไปนะยังไงก็ไม่ดีอ่ะห้ามเถียงครับยังไงก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเลิกนิสัยติดยาดมครับ
นอกจากนี้เขายังบอกให้ใช้ยาดมเฉพาะในตอนที่เป็นหวัดคัดจมูกวิงเวียนศีรษะเท่านั้นจริงไหมครับ
ได้แต่จริงๆถามว่าหายไหมไม่เคยมีใครที่ดมยาดมแล้วหายหวัดคัดจมูกสักคนยาดมเนี่ยมันเป็นกลิ่นได้แค่กลิ่นใช่ไหมมันไม่ได้ใช้เพื่อการรักษาใช้เพื่อบรรเทาชั่วขณะแต่ถ้าหายเนี่ยมันใช้ยามันไม่ได้ใช้ยาดมครับ
สำหรับคนที่ติดยาดมอาจารย์แนะนำให้เปลี่ยนแปลง
อะไรที่ติดนะไม่ดีทั้งนั้นไม่ใช่ เอ อาร์ อะไรก็ดมยาดมไม่ใช่ เอ อาร์ ก็จะดมยัดเข้าจมูกยาดมชื่อก็บอกอยู่แล้วยามีคำว่ายานำหน้าเลยนะเขาใช้เมื่อมีอาการครับยาเอาไว้ดมไม่ใช่ยาเอาไว้ชิวๆครับไม่มียาชนิดไหนบนโลกที่เอาไว้ชิวๆได้ครับสรุปง่ายๆอะไรที่มันมากเกินไปไม่มีอะไรดีหรอก
แต่สรุปแล้วเรื่องที่เขาแชร์ว่าการใช้ยาดมเป็นอันตรายต่ออวัยวะในร่างกายอย่าใช้เป็นประจำให้ใช้ได้เฉพาะตอนเป็นหวัดคัดจมูกและวิงเวียนศีรษะนี่เป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับแชร์ได้ครับ
เลือกใช้ยาและสมุนไพรต่างๆอย่างพอดีช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์มากกว่าโทษนะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนทำ เพราะสิ่งที่คุณแชร์อาจจะส่งผลต่อคุณได้
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม